กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับพลิกนาร้างมาขุดบ่อเลี้ยงปลาแปรรูปปลาส้มเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ต่อยอดสู่การสร้างเครือข่ายกลุ่มนะครับจนมีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 20 ล้านบาทครับ ชาวบ้านบ้านปลักจอกตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 ครับปัจจุบันมีสมาชิก 105 คน โดยมีแนวคิดในการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างรายได้เสริมนะครับหลังจากที่กรีดยางเป็นรายได้หลักแล้วด้วยการพลิกฟื้นนาร้างมาขุดบ่อเลี้ยงปลาในกระชังจำนวน 7 กระชังโดยมีหน่วยงานราชการนะครับเข้ามาให้คำปรึกษาและเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางกลุ่มอาทิสำนักงานประมงอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาที่ได้เข้ามาส่งเสริมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลแดงและก็ปลาดุกนะครับพร้อมส่งเสริมการเรียนรู้สู่การปฏิบัติในการเพาะเลี้ยงปลาได้เองเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานครับ
ด้านสำนักงานเกษตรอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับได้ให้ความรู้สนับสนุนด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ด้านบรรจุภัณฑ์ด้านการตลาดและด้านงบประมาณ โดยสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปชุมชนผลิตภัณฑ์เกษตรตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลามีหลากหลาย ได้แก่การแปรรูปปลาส้ม ปลาดุกล้า ปลาดุกเส้น ปลาดุกแดดเดียว แล้วก็ปลาแป้งแดงนะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์ของกลุ่มนี้ก็จะเป็นปลาส้ม ถือเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เริ่มผลิตมาตั้งแต่มีการก่อตั้งกลุ่ม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเป็นอย่างดี ต่อยอดจนเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอื่นๆด้วยสำหรับสูตรปลาส้มนาหมอสีครับเป็นการผสมผสานระหว่างสูตรโบราณ เข้ากับการปรับสูตรให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ซึ่งสูตรโบราณเป็นของคุณทวดพวงอินทองเพชรที่ได้มีการถนอมอาหาร โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนำปลาที่หามาได้นำมาหมักทำเป็นปลาส้มนะครับใช้เกลือป่นกับน้ำตาลทรายแดง ในการหมักจนเข้าที่ แล้วก็นำข้าวคั่วที่สดใหม่ มาคลุกเคล้าเข้ากันเป็นส่วนผสม ในขั้นตอนสุดท้ายของการหมักปลาส้ม แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าไม่ใช้วัตถุกันเสียนะครับ
ซึ่งนอกจากส่วนผสมที่ลงตัวแล้วนะครับยังมีในส่วนของการผลิตที่ใช้ความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนอีกด้วยนะครับโดยสามารถนำปลาส้มมาทำเมนูอาหารได้หลากหลายนะครับทั้งหลนแกงทอดนะครับปัจจุบันลูกหลานได้สืบทอดภูมิปัญญาดังกล่าวจนทำให้ปลาส้มนาหมอสีเนี่ยเป็นที่ยอมรับในความอร่อยติดตลาดมาจนถึงปัจจุบันเลยการันตีจากรางวัลต่างๆมากมายจนล้นตู้นะครับจากจุดเริ่มต้นการรวมกลุ่มแปรรูปปลาส้มที่มีความเข้มแข็งความสามัคคีสามารถต่อยอดไปสู่การรวมกลุ่มต่างๆของสมาชิกอีกกว่า 12 กลุ่มนะครับโดยเฉพาะกลุ่มกองทุนสวัสดิการกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงและก็กลุ่มกองทุนภัยพิบัติครับ
โดยรวมครับทุกกลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนให้กับสมาชิกกว่า 20 ล้านบาท ทั้งนี้ทำให้สมาชิกก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแหละครับ มีอาชีพสามารถสร้างรายได้นำเงินไปใช้จ่ายภายในครอบครัวอย่างเพียงพอ สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ปลาส้มนาหมอสีของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรตำบลนาหมอสีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับก็สามารถติดต่อไปได้นะครับตอนนี้เราได้ขึ้นไว้ที่บริเวณด้านล่างของจอแล้วนะครับ